มาหนึ่งนาทีก่อนเอาสวัสดีน้องชาย ก้องเมืองไทยร้อยสิบสองวันนี้นะเจอกับยอดขุนทัพเคยเจอไหมไม่เคยเจอตอนนี้ชกมวยมารวมๆน้ำหนักเราปล่อยๆปีนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว สไตล์ไงฝีมือหรือเข่า เข่านะคนจากจังหวัด อ่ะฝากไปครับเชียร์ในได้ครบล่า โอเคก็ชุดนี้ครับ
สวัสดีครับ
ยอดขุนทัพวันนี้เจอคนนี้นะครับนี่ <laughs> เป็นไงวันนี้พิกัดเท่าไหร่ร้อย
ร้อยสิบสองปอนด์
ผ่านเรียบร้อยนะไปซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
พัทลุงครับ
กี่วันซ้อมมา
ครึ่งเดือนครับ
เราชกมวยในร้อยเท่าไหร่ได้
นิดๆครับ
นิดๆนะสามไฟหลังเราชนะกี่ไฟ
สองไฟต์ครับ
ล่าสุดชกไว้ร้อยเท่าไหร่
ไฟต์ที่สาม
วันนี้ร้อย
สิบสอง
คุมกี่โล
ผมมาสองสามกิโลครับ
เราฝีมือหรือเขา
มาเก่า
เห็นไหมน้องเขาประเภทยังไง
ก็น่าจะเป็นเก่าครับ
อ่ะเราคนจังหวัด
พัทลุงครับ
อ่ะฝากไว้กับเชียร์นะ
ขอฝากกำลังใจเชียร์ด้วยครับคืนนี้วันนี้ทำเต็มที่ครับ
โอเคขอโชคดีครับไป